ช่วงนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าสนใจมากกับการเลือกตั้งครั้งนี้นั่นก็คือที่จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ ไปติดตามบรรยากาศการเลือกตั้งกับคุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์จะมีรายงานเข้ามาครับ
ครับกลับมาดูการเลือกตั้งที่จังหวัดสมุทรปราการกันบ้างที่นี่ถือว่าสุดคึกคักจริงๆเนื่องจากสมุทรปราการเป็นหนึ่งในสิบห้าจังหวัดที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทะลุมากกว่าหนึ่งล้านคนถ้าภาคกลางสมุทรปราการก็เป็นรองแค่กรุงเทพมหานครเท่านั้นทำให้คนสมุทรปราการตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าครับ บรรยากาศการเลือกตั้งที่จังหวัดสมุทรปราการตลอดช่วงเช้าหลังเปิดหีบบัตรให้ประชาชนลงคะแนนปรากฏว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ติดกันหลายหน่วยเช่นหน่วยเลือกตั้งที่สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมกันเกือบ สามพัน คนทำให้ประชาชนเข้าแถวใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการออกไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบสี่ เขตเลือกตั้งที่หนึ่งเป็นคนแรกของวันนี้ครับและหลังใช้สิทธิ์ยืนยันว่าได้กำชับให้เจ้าที่ทุกคนรวมถึงข้าราชการวางตัวเป็นกลางไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษและขอให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันเนิ่นๆเนื่องจากช่วงบ่ายอากาศอาจร้อนเกรงจะกระทบกับปัญหาสุขภาพ ทางด้านนายวิรัชเจริญวงศ์ผอ.กกต.จังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่ตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งโดยพบปัญหาเจ้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งส่วนมากยังคงเข้าใจผิดเกี่ยวกับแผ่นไวนิลรายชื่อเบอร์ของผู้สมัครและโลโก้ของพรรคการเมืองซึ่งกกต.จังหวัดให้ติดไว้ในหน่วยเพื่อให้ประชาชนได้สังเกตเห็นชัดเจนแต่ปรากฏว่ามีการติดหันหลังเอารายชื่อเบอร์และพรรคการเมืองออกนอกคูหาทำให้ประชาชนไม่สังเกตเห็นจึงสั่งให้แก้ไขแล้วครับผอ.กกต.สมุทรปราการบอกด้วยนะครับว่าพบการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบเอ็ด เขตเลือกตั้งที่ สาม ตำบลสำโรงเหนือโดยมีผู้สูงอายุซึ่งป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ฉีกบัตรลงคะแนนสสแบบแบ่งเขตหรือบัตรสีม่วงส่วนบัตรพรรคการเมืองบัตรสีเขียวผู้ใช้สิทธิ์ไม่ได้ฉีกทำลายเจ้าที่จึงอนุญาตให้ลงคะแนนได้ตามปกติจนเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็พาผู้ใช้สิทธิ์คนดังกล่าวไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.สำโรงเหนือพร้อมทั้งนำหลักฐานบัตรที่ถูกฉีกขาดไปเป็นหลักฐานด้วยครับ
ส่วนบัตรที่ฉีกนั้นน่ะก็ให้เจ้าที่เนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับบันทึกในเหตุการณ์ไว้นะครับมีการฉีกบัตรแล้วก็พาไปแจ้งความสถานีตำรวจสภ.สำโรงเหนือนะครับ
ครับและขณะนี้เรามารายงานกันที่อาคารอเนกประสงค์ในโรงเรียนคลองแสนสุขนะครับที่นี่มีทั้งหมด ห้า หน่วยเลือกตั้งด้วยกันผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมกัน สามพันห้าร้อย กว่าคนจะเห็นนะครับว่าผ่านครึ่งวันมาแล้วประชาชนยังคงออกมาใช้สิทธิ์เข้าแถวกันอย่างต่อเนื่องชี้ได้ว่าคนสมุทรปราการมีความตื่นตัวต่อการเลือกตั้งสสครั้งนี้เป็นอย่างมาก สมุทรปราการนั้นเป็นหนึ่งใน สิบห้า จังหวัดที่มีผู้มีสิทธิเลือกตั้งมากกว่า หนึ่ง ล้านคน เมื่อการเลือกตั้งปี สองห้าหกสอง มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปด ครั้งนี้ทางกกต.จังหวัดประเมินว่าหรือคาดหวังว่าอยากให้มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละ แปดสิบ ซึ่งก็มีแนวโน้มอาจเป็นไปได้นะครับ เนื่องจากตลอดทั้งวันช่วงเช้านี้คนมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักและจำนวนมากนะครับ ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าที่เขตเลือกตั้งที่ สาม ยังคงมีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งและลักษณะของการฉีกบัตร ซึ่งเราจะมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ คุณสมศักดิ์คะก็สังเกตเห็นว่าบรรยากาศค่อนข้างร่มนะคะมีพื้นที่
ครับ